สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนเล่นนะครับ เกมมือถือ Warcraft Arclight Rumble นะครับ ว่าเกมนี้มันมีกฎกติกาเป็นยังไง แต่ละปุ่มเป็นยังไง หน้าตาแต่ละ interface ของตัวเกมเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะ ผมจะค่อยๆพูดแต่แรกเนอะ อ่ะอันนี้เป็นหน้าแรกของเกมนะฮะ ก็คือจะมีทางบนก็จะเป็นชื่อตัวละครเรา เลเวลตัวละครเรานะฮะ จำนวนหัวกะโหลกหรือแบบ feel แบบบอสที่ฆ่าด่านที่ผ่านอะไรเงี้ย ก็จะได้หัวกะโหลกขึ้นมา ส่วนเงินก็จะเอาไว้ ซื้อเลเวลหรือว่าซื้อตัวละครใหม่ๆนะครับ ซึ่งจะปลดไอ้หัวกะโหลกเนี่ย เอาไปทำอะไรได้เนอะก็คือเอาไปปลดล็อกนะครับด่านต่างๆ เห็นไหม เช่นโซนนี้นะครับ ถ้าเราอยากเล่นได้เราต้องมี ห้า หัวกะโหลก โซนนี้ก็ สิบห้า หัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งการที่จะได้หัวกะโหลกมาได้เนี่ย เราก็ต้องชนะ สู้กับบอสนะครับ ที่อยู่ในด่านต่างๆ เราก็จะได้หัวกะโหลกมานะอ่า ส่วนเงินเดี๋ยวจะอธิบายต่อไปว่าเอาไปใช้ตอนไหนนะฮะข้ามมาเลยเนี่ยโอเค หน้านี้นะครับก็คือบอกว่าเนี่ยบอสที่เราด่านแต่ละด่านก็จะมีบอสอยู่นะ บางด่าน ชนะได้แล้วตรงนี้นะครับ ที่เราชนะมาแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่า ชนะด่านนี้จะได้เงินมาเก้าสิบอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งบางด่านจะเล่นได้ก็ต้องมีหัวกะโหลกตามที่ต้องการก่อน อย่างตอนนี้เรามีสองต้องใช้สามก็คือยังเล่นไม่ได้เนอะต้องผ่านด่านนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งมีบอสชื่อว่า Morgan the Collector นั่นเอง ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยมันก็จะมีอธิบายบอสว่า บอสมีความสามารถอะไรประมาณไหนนะครับ อย่างตัวเนี้ยสีม่วงๆอันเนี้ยคือ บอสตัวเนี้ยจะทำการแบบ wind walk อ่ะคือแบบซ่อนตัวอยู่นะครับ เราจะไม่ตีบอสไม่ได้เลยจนกว่าบอสจะออกมาตีเรานะ หรือเราใช้เวทเพื่อ เส้นสายฟ้าทำให้บอสแสดงตัวออกมานะครับ ความสามารถนี้ไม่ได้มีแต่บอสเท่านั้นนะที่มี monster ธรรมดาก็มีได้นะครับ ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามนะครับอพอเริ่มกดเริ่มเล่นตาขึ้นมาเนี่ย อันนี้จะผมจะสอนเล่นแล้วนะ อ่าก็คืออันนี้มันก็บอกว่าคือก่อนเริ่มเล่นเราจะ เกมมันจะยังไม่มอนกดสตาร์ทเนี่ยเอ่อ monster มันจะอะไรมันจะยังไม่เดินมานะครับ มันจะให้เราดู ทั่วไปนะว่า เนี่ยในด่าน รูปแบบของด่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับ บอสอยู่ตรงไหน ในแผนที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะมีมี สิ่งปลูกสร้างหรือเส้นทางการเดินเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะอันนี้ผมจะอธิบายทีละอัน อ่ะอันแรกเลยนะครับ ปุ่มอ่าตรงนี้นะครับที่เป็นรูป หินแร่เนี่ยแล้วมีเม็ดทองอยู่ตรงนี้ หนึ่งเม็ดนะครับ เม็ดทองเนี่ย มันจะสูงสุดได้ สาม สามเม็ดนะฮะ ก็คือขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะขึ้นได้เมื่อเวลาผ่านไป เราสามารถเอา monster นะครับที่เป็นตัวขุดแร่เนี่ย ส่งมาเดินไปตามทางนะครับแล้วก็มาถ้ามันเจอหินแร่มันก็จะทุบ ปกปกปกสามทีนะครับ แล้วมันก็จะเก็บแร่ทองได้หนึ่งอันนะครับ ถ้าสมมุติมันมีสามอันมันก็ต้องโป๊กปกปกไปทั้งหมดเก้าทีนะ เราถึงจะได้เงินมาสามเหรียญนะ ก็คือมันจะค่อยๆไปโป๊กโป๊กโป๊กได้หนึ่งโป๊กโป๊กโป๊กได้หนึ่งโป๊กได้หนึ่งนะครับทีนี้ ถ้า ไอ้ไอ้เหรียญทองหมดเนี่ยไอ้ที่งอกขึ้นมาหมดเนี่ยก็ต้องรอมันเกิดใหม่ไอ้ตัวขุดมันก็จะเดินไปสู้กับ monster อื่นต่อไปนะครับ อ่ะอันต่อมาก็คือ อันนี้เป็นเหมือนป้อมปืนยิงเนื้อถ้าเป็นสีแดงคือฝั่งคู่ต่อสู้เนื้อของเราสีน้ำเงินนะฮะ ซึ่งอันนี้ถ้าเราเอามันก็จะมีแถบพลังอยู่ถ้าเราเอากองทัพเรามาสู้ชนะได้เราก็จะยึดป้อมปืนนี้ได้นะครับมันก็จะช่วยเรายิงในอนาคต ตรงนี้จะเป็น ปุ่มที่บอกว่าถ้า monster เอ้ยถ้าถ้ากองทัพเราเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะเดินไปทางไหนนะ อย่างนี้ก็คือเดินขึ้นไปข้างบนถ้าลูกศรอยู่ด้านซ้ายมือ มันก็จะ เอียงไปด้านซ้ายมือมันก็จะเดินเลี้ยวซ้ายออกมานะครับเมื่อเจอทางแยกนะ อ่าไอไอกล่อง กล่องอันนี้ก็คือเป็นกล่องกล่องสมบัตินะฮะ ซึ่งมันก็จะเติมเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเราตีกล่องแตกเนี่ยเราจะได้ทองทั้งหมดสองทองเนอะ มันจะเขียนอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันจะบอกว่าถ้าเรากดเข้าไปดูนะฮะมันก็จะบอกว่า เออได้สองโกนะเมื่อเปิดนะครับแต่มันตีไม่ได้ เอ่อ ถ้าเราเอา unit ที่บินได้เนี่ย บินไปนะมันจะเก็บไม่ได้นะเพราะว่ามันบินอยู่เราต้องเอากองทัพที่อยู่บนพื้นนะครับอ่ะอันนี้ผมอธิบายต่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเริ่มเร็วไปหน่อยนะครับอ่ะ อธิบายเข้าใจแล้วนะครับ ว่าแต่ละอุปกรณ์เออแต่ละสถานที่ในในแผนที่เนี่ยมียังไง อ่ะเอาไปต่อที่ซ้ายบนอันนี้คือพลังชีวิตเรานะครับของฐานเราอันนี้ก็คืออันนี้ นะ ถ้าเหลือศูนย์เราก็แพ้ส่วนนี้เป็นพลังชีวิตของบอส ถ้าเหลือศูนย์เราก็ชนะนะครับ อันนี้เป็นเวลาในแต่ละด่านนะครับ ซึ่งเราสามารถ pause ได้ตลอดนะกดปุ่มหยุดได้นะครับ แต่ถ้าเวลาตรงนี้หมดเกิดอะไรนะครับ มันจะเป็น overtime นะหรือหรือต่อเวลาพวกเอ่อเงินที่ได้มันก็จะ คูณสองเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้ เร่งให้เราจบให้เกมต่างๆจบไวขึ้นนะครับ อ่ะ ด้านล่างด้านล่างคือ กองทัพหรือเวทเนี่ย หรือฮีโร่ที่เราพร้อมใช้นะครับซึ่งตอนตอนนี้เรามีอยู่ ห้าเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไป เรามีห้าเราจะลงการ์ดมังกรอันนี้แล้วกันสมมุติเราจะ เอาเอามังกรมาวางลงในสนามเนี่ยเราใช้สี่นะครับ เราสมมติเราอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง play ให้ดูนะ เนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหม ใช้สามปุ๊บมันก็ลดลงไปนะครับ monster มันก็จะเดินเข้าไป อย่างนี้เป็นเวทนะฮะลองใช้เวทดูอ่ะจริงๆก็ไม่ควรใช้กับพื้นนะควรจะใช้กับพื้นที่ต่างๆเนอะ อ่ะอย่างอันนี้ เนี่ยอันนี้ที่บอกนะฮะมันโป๊กโป๊กโป๊ก เราก็จะได้เงินมาแต่พอ ไอ้ไอ้แร่ทองหมด มันก็เดินหนีไปนะแต่เดี๋ยวเห็นไหมแป๊บนึงมันก็งอกขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็อันเนี้ยถ้า monster มาตีฐานเราเห็นไหม พลังเราก็จะลดเนี่ย ซึ่งถ้าเนี่ยเราก็ไม่ควรให้มันมาตี ถ้าอย่างนี้เห็นไหมเราเดินเอามันมันก็โป๊กโป๊กโป๊กใหม่นะครับเก็บเงินให้เราใหม่ อ่า ซึ่งแต่ละ unit เนี่ยแต่ละกองทหารของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบที่บินได้นะให้พวกบินได้ก็จะดีตรงพวกที่อยู่บนพื้นเนี่ย มาตีเราไม่ได้เลยนะอ่ะอันนี้อันนี้วงแหวนเวทนะฮะเห็นไหมถ้าใช้ปุ๊บ บอสมันก็จะหายออกจากการ การซ่อนตัวนะฮะเห็นไหมศัตรูสีม่วงก็มีศัตรูอ่ะอย่างนี้นี่เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย เราตีเราตีไอ้หีบแตกนะฮะได้เงินมาตั้งสองเนี่ยนะครับ อย่างไอ้ตัว hogger เนี่ย มันก็จะ มันจะตีหมู่นะ มันก็จะดีกว่าในการกวาดพวกแบบไก่เล็กๆ monster เยอะๆเพราะมันมันตีทีโดนหมู่นะ อย่างตัวบินเนี่ย บอสเนี่ยมันจะตีตัวบินได้แต่ monster ลูกจ๊อก บางตัวที่เดินดินก็จะตีมังกรเราไม่ได้อะไรเงี้ยตัวที่บินไม่ต้องมังกรนะอย่างอันเนี้ย เราลองใช้เวทปลุกขึ้นมาเนี่ย อ่าอย่างมังกรอันนี้ก็ตีหมู่นะ ครับ เราก็อ่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆหีบเห็นไหมพอตีปุ๊บเนี่ยได้เงินแล้ว อ่ะ วาง monster ไปเรื่อยๆบอสก็จะเก่งอยู่เห็นไหม โอ้โหอันเนี้ย แล้วบางทีไปยุ่งกับมันมันปลุกพวกมาอีกนะครับไอ้ไอ้สองตัวนี้ ซึ่งบางตัวก็มีความสามารถเช่นแบบ หายตัวอยู่แต่ถ้าโผล่มาตีปุ๊บคู่ต่อสู้ติด stun เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีแล้วแต่ความสามารถของ ของ monster แต่ละตัวเนอะอย่างอันนี้เรามีเป็นด่านแรกๆนะฮะเรายัง ยังมีอะไรให้เล่นไม่เยอะนะมันก็จะมีตัวตีหมู่ตัวขุดแร่ ตัวยิงไกลนะแล้วก็ ตัวกิฟฟอนที่บินได้แล้วก็ยิงทีละตัว แล้วก็มีมังกรนะครับ อย่างอันนี้ มันก็ เราก็วาง monster ไปเรื่อยๆนะอย่างอันนี้เห็นไหมมันตีหมู่ตีทีเดียวไก่ตายยกทีมเลยนะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะฟาดทีหนึ่งโดนสองตัวแล้วเนี่ยเห็นไหมโดน stun เมื่อกี้มัน wind walk อยู่มันหายตัวอยู่โผล่มาที monster เรา stun เลยนะ ในการสู้บอสนะผมก็แนะนำว่าเนี่ย วางพร้อมๆกันให้มันโผล่มาเยอะๆทีเดียวนะไม่งั้นเราก็ตาย โดนไล่ฆ่าทีละตัวนะครับ ก็พยายามวางเยอะๆพร้อมกันอย่างเนี้ยบอส เอช พี จะหมดแล้ว เราสามารถที่จะใช้เวทสายฟ้าที่สามารถไล่ที่ไหนก็ได้ในแผนที่นะ ฟาดใส่หัวบอสได้เลยเนี่ยเปี้ยงเข้าไปอ้าวชนะแล้วนะฮะ victory บอสตาย ตายเสร็จได้อะไรอ่ะมาพูดกันต่อนะครับ เราก็จะไอ unit ของเรานะฮะกองทัพเราเราก็จะได้ได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ level up เนี่ยอย่างอันนี้ได้สาม ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ยถ้าเรา ตัวละครเรานะครับหมายถึงตัวละคร ที่ไม่ใช่กองทัพนะตัวละคร character เราอะ เลเวล เยอะขึ้นเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ ให้กับกองทัพเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับหรือเงินที่ได้ก็จะเยอะขึ้นตามเลเวลที่เราอย่างตอนนี้เมื่อกี้ที่ผมให้ดู อ่าอะไรไปดูหน้าแรก เนี่ย character เราตอนนี้เลเวลหนึ่ง มันก็ได้น้อยได้ อี เอ็กซ์ พี น้อยนะครับแต่ถ้าตรงนี้เราเลเวลสอง สาม สี่ เลเวลของเราไอ อี เอ็กซ์ พี Combat Experience เนี่ยหลังจากสู้จบ ก็จะเยอะขึ้นนะ อ่ะอันนี้จบไปแล้วหนึ่งตานะฮะ ต่อไปผมจะ ก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะว่าเกมเป็นยังไงนะครับ เอ่อ ต่อไปผมจะให้ดู อันนี้อันนี้แล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้ ก็เป็นด่านด่านอื่นนะฮะ ก็เห็นไหมมันก็จะคล้ายๆกันนะ แต่แผนที่มันก็จะหมายถึงว่าแผนที่จะแตกต่างแต่คือ อย่างอันนี้มี monster มาโผล่ตรงเล้าไก่ตรงนี้ เนี่ยทางเดินเนี่ยอย่างลูกศรขวาที่ผมอธิบายไปถ้า ถ้า unit เราไปเจอปุ๊บมันก็จะเลี้ยวขวานะครับ แต่อย่างมังกรเนี่ย เก่งตรงที่ ถ้าสู้แล้ว มันจะตีหมู่แล้วบินได้นะฮะนะครับไว้ฆ่าไก่อะไรพวกนี้ดีมากเลยนะฮะ เนี่ยอย่างเห็นไหมไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หายตัวเห็นไหม ไอ้กิฟฟอนเรานกเราเนี่ยบินผ่านมาเฉยหลุดมาตีป้อมเราได้ เนี่ยเห็นไหมป้อมมาโดนตีนะครับ อันนี้เราก็ส่งอันนี้มาขุดแร่นะครับแต่เนี้ย monster เราบุกไปถึงบอสแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะ แล้วก็ ฟาดแป๊บเดียวชนะเฉยนะฮะ ชนะแล้วนะครับก็จะได้เลเวลนะฮะซึ่งอ่ะอธิบายต่อถ้า ถ้า unit นะครับถ้ากองทัพเรา level up มันก็จะมีพลังโจมตีและพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราเล่นตัวไหนบ่อยเราก็ควรจะอัพ เราชอบเล่นตัวไหนเราก็ควรจะเอาไปสู้บ่อยๆนะครับมันจะได้อัพนะครับซึ่งมันจะไม่เสมอไปเนอะที่จะได้เลเวลนะครับอย่างนี้ก็คือชนะด่านก็ได้ตังค์นะฮะ โอเค อันนี้จะอธิบายว่าถ้าเล่นนะครับช่วงช่วง beta เนี่ย เงินที่ใส่ไปเงินจริงนะที่เราซื้อของในเกมไป ก็จะโดจะให้จะ refund มา ตอนตัวเกมเปิดจริงๆนะครับแต่ของ อะไรในเกมทั้งหมดเนี่ย จะ reset หมดทุกอย่างนะแต่เงินเราจะได้คืนมานะครับมาดูหน้าร้านขายของกันนะ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ย ทุกๆวันเนี่ยมันจะมีให้เรากดนะครับได้รับเงินฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าอยาก สายเปย์นะครับก็สามารถเอาเงินจริงมาซื้อได้นะครับซื้อเงินได้ หรือแม้แต่เนี่ยอย่างอันเนี้ยซื้อ unit ซื้อเวท ได้เลยนะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะฮะ เนี่ย เลือกมาหนึ่งอย่างนะ อันละสามดอลลาร์ สองจุดเก้าเก้า ก็เลือกเอาว่า อยากได้ unit ไหนออกมากิ ออกออกเมชนะออกเมช วอซองไรเดอร์ หรือว่าเวทชื่อว่า Execute นะฮะ นะ ก็ แล้วแต่ว่าจะชอบอันไหนนะ ก็สายเปย์ก็จะได้เปรียบเหมือนเดิมนะส่วนอันนี้เงินเนี่ยนอกจากเอามา up level ได้แล้วเนอะอัพอัพเอ้ยซื้อตัวละครได้แล้วก็ เอามาซื้อ อี เอ็กซ์ พี ได้นะเพื่อให้เรา up level นะฮะ ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งอยู่เนาะ อ่าเนี่ยเงินเงินนะครับ เอามาซื้อ unit ใหม่ๆได้นะครับเช่น อ่ะผมจะหยุดเวลาไว้หน่อยไอตัวนี้นี่ อย่างสมมติเราอยากได้ทารอนตัวนี้นะฮะสามร้อยห้าสิบ ก็ซื้อได้เลยนะ แต่พอซื้อปุ๊บเนี่ยไอ้ทั้งแถบเนี่ยมันจะตก หายไปเลยนะครับเราก็จะซื้ออันนี้ได้มันจะเลื่อนลงมาอย่างนี้เดียวอ่ะเดี๋ยวเราลอง ลองกดซื้อดูไหม ปุ๊บ อ่ะซื้อแล้วนะครับมันก็จะโผล่มา เราก็จะได้ตัวละครใหม่ไหมพอ level up ปุ๊บพลังโจมตีกับ กับเลือดเราเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะแล้วแถบเมื่อกี้เห็นไหม ทั้งแถบตรงนี้หายไปอันนี้เลื่อนตกลงมาเราก็จะสามารถที่จะซื้อ Bat Rider ได้นะฮะ โอเคอย่างคนนี้เขา อ่ะมาหนึ่งนะ พอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่อยู่ในกองทัพเราเลยนะ เนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ ตรงนี้เห็นไหม เราก็ต้องเลือกเอาเพราะเพราะเล่นตาหนึ่งเราเลือกได้แค่หกตัวนะ อ่าเราก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาไป แทนตัวไหน แทนเวทแทนตัวคอปเตอร์แทนอะไรอย่างเงี้ยเรานะครับส่วนนี้จะเป็นฮีโร่เรานะครับก็จะมีหนึ่งตัว อ่าก็ใส่ได้หนึ่งตัวแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวให้ดูนะเมื่อกี้แท็บที่ชื่อว่า Leader นะฮะ เนี่ย leader ตรงนี้นะครับ leader คืออันนี้นะฮะ ซึ่งตัวอื่นที่เรายังไม่ได้ลองก็จะมีเช่น มนุษย์นะครับ มนุษย์คนนี้นี่เป็น เป็นสาย heal นะฮะเขาจะมันเขาจะเน้น heal กองทัพเรา อย่างอันนี้จะเน้นสู้นะที่ที่เล่นเมื่อกี้ อ่ะอย่างอันนี้สมมติอยากลองใส่ ก็ต้องเลือกว่าจะใส่ไปที่ไหนนะ จัดทีมจัดทีมอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งไอ้ที่มันขึ้นเป็นแบบม่วงๆอย่างเงี้ย ก็คือเราจะได้เลเวลเมื่อจบตา แต่ถ้า แต่ถ้าไม่ได้มันก็จะไม่มีขึ้นมันจะเทาๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิดอีกวิดีโอหนึ่งให้ดูว่า ว่าเมื่อเลเวลสูงๆเนี่ยเราจะได้ Army Slot เยอะขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่าอันนี้อันนี้ฉากนี้ฉากใหม่ มันจะมีไอ้จุดนี้ด้วยนะ จุดนี้เป็นจุดเขาเรียกว่า summoning stone นะครับ ก็คือถ้าเรายึดตรงนี้ได้เนี่ย เราจะวางกองทัพเราที่เขตลึกขึ้นได้นะ ปกติเราต้องวางโซนๆนี้เนาะ ถ้าเรายึดได้เราวางมอนเอ่อเราวางกองทัพเราลึกๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ อย่างอันนี้ อ่ะ สมมติเนี่ย อันเนี้ยเราสู้บอสนะครับ บอสเราไม่ได้จำเป็นต้องเป็น monster เสมอไปนะ อันนี้เป็นแบบป้อมปืน เป็นเรือป้อมปืนนะ ใครเคยเล่น World of Warcraft จะ get ว่ามันมีเรือแบบสู้รบอย่างนี้ได้นะ ซึ่งเนี่ย อันนี้เป็นฮีโร่เราเมื่อเมื่อชนะปุ๊บเนี่ย victory เนี่ย อันนี้ฮีโร่เราก็ level up นะครับ เกือบ up แล้ว อีกนิดนึง อ่า แล้วก็ อ่า บางทีก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะ เป็น อี เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็ได้นะครับ อย่างเราเลือกเลือกอัพฮีโร่เรา ฮีโร่เราก็เก่งขึ้น โห เลือดตั้ง สองพัน นะ ก็ Mass Heal Scheme แล้วก็เอาไปอัพ ตัวอื่นก็จะได้ด้วยนะครับ ได้เลเวลด้วยเหมือนกัน กิฟฟอนเรา level up นี่ เลือกเอาว่าจะอัพตัวไหนนะ สามรอบนะ เราเลือกอัพตัวนี้ อะไรเงี้ย มันก็จะมี choice ให้เลือก เป็นทางเลือกให้เลือกนะครับ ว่าเราจะอัพอันไหน Chain Lightning ครับ โอเค ทีนี้ เนี่ย เห็นไหมพอเมื่อ level up ปุ๊บ แป๊บนึงนะ เมื่อ level up เนี่ย บางทีมันจะมีเริ่มมีปุ่มต่างๆเพิ่มขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนมันปิดไว้อย่างเรื่อง เช่นเรื่อง quest นะครับ ก็จะมี quest ให้ทำในแต่ละวัน อันนี้ level up level เรา up เป็น level สองแล้วนะ แล้วก็จะมีที่อัพขึ้นมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆก็คือ Army Slot นะครับ Army Slot คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเร่งไปหน่อย Army Slot เนี่ยก็คือตรงนี้เห็นไหมกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เขาจะบอกว่าถ้า ถ้าเราเอาเวทหรือ กองทัพเรา มาวางไว้ที่รูนี้ให้มันแมทช์กับให้มัน ให้มันตรงกับที่มันต้องการก็คือไอ้สัญลักษณ์อันเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า อันไหน เออเขาเรียกว่าเรียกว่าฝ่ายไหนอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ลองดูอย่างอันนี้มันเป็นสี แบบเทาๆอยู่นะ ก็คือไม่ตรงนะฮะ แต่ถ้าสมมุติเราวางตรงขึ้นมา เนี่ยเช่น อันนี้ก็คือฝ่าย Horde มั้ง สัญลักษณ์ฝ่าย Horde เนอะ เราเอาเวท ที่เป็นของฝ่าย Horde มั้งไอเนี่ย Chain Lightning นะฮะ ไม่แน่ใจนะแก้ไขได้นะฮะเอามาวางนะครับปึ้ง เห็นปะ มันก็จะติดแล้วเป็นสีแดงแล้วก็ไอ้ตรงเลเวลก็จะเป็นแบบแบบ ไฮไลท์ขึ้นมานะก็คือเราเอาวางไว้ตรงนะฮะซึ่งก็จะทำให้เมื่อเรา เก็บเลเวลเนี่ยสู้ตามด่านต่างๆเนี่ยทำให้ได้ประสบค่าประสบการณ์นะครับ อ่าประมาณนี้ ก็คือเนี่ยแหละประมาณนี้กฎการเล่นเกมเนี่ยมีแค่นี้เองนะ ก็คือ วาง monster นะครับแก้ทางให้ถูกต้องนะครับเช่นมังกรที่บินได้ ก็ไว้แก้ทางพวกที่เดินที่ยิงอากาศไม่ได้ ตัวตีหมู่ก็ไว้ฆ่า monster ที่มาเยอะๆ ตัวตีเดี่ยวแรงๆก็ไว้ฆ่าพวก เอ่อ พวกที่ เก่งๆไปทีละตัวไปนะฮะ ก็อยู่ที่ว่าอยู่ที่เราแก้ทาง แล้วก็ยึดทรัพยากรต่างๆที่ถูกต้องนะโอ้โหอันนี้เมื่อกี้เพิ่งเห็น <laughs> มันยิง ยิงไอ้นี่ข้ามมาเลยนะ จาก มันไม่ต้องเดินมาเลยมันยิงทะลุมาถึงนี่เลยนะครับอย่างอย่างด่านนี้เราก็ไม่ควรจะเล่นยืดเยื้อนะเพราะว่ามันยิง ยิงข้ามฉากมายิงป้อมปืนเราได้เลยนะอ๋อมันมีอันนี้นี่นี่มันล็อกเป้าอยู่มั้ง ก็อย่าพยายามไปเดินดูมันมั้ง อ่าอะไรเงี้ยมันมีจะมีกิมมิคที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งเนี่ยอันเนี้ยก็ เนี่ย monster ถ้ามาตีมันก็สามารถยึดกล่องได้เหมือนกันนะถ้าเราไม่ยีบไม่ไม่รีบนะโอ้โหพูดผิดเลย ก็จะประมาณนี้อ่ะเปิดให้ดูเนี่ยอย่างไอ้ตัวนี้ Wind Walk โผล่มาก็ ตัวบินเรามองไม่เห็นเลยเพราะว่า มันมันหายตัวอยู่นะครับ กดประมาณนี้สงสัยอะไรตรงไหนถามได้เลยนะ อ่าโอเคประมาณนี้ครับ กดเข้าเล็กๆน้อยๆนะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้มีลองส่วนของ อ่าโหมดช่วยกันเล่นนะครับหรือโหมด พี วี พี หรือว่าระบบกิลอะไรต่างๆเนอะแต่ก็ ประมาณนี้ก่อน ฟังอันนี้จบก็น่าจะเล่นเกมนี้ได้แล้วจะเห็นว่าด่านแรกๆอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะวางมั่วๆไม่ต้อง ไม่ต้องตรงแก้ทางอะไรยังไงก็ยังชนะอยู่นะแต่แต่ลึกๆไปเนี่ยอาจจะต้องคิดแล้วว่าจัดทีมยังไงทีมฮิลทีมบินทีม อะไรแบบ เช่นเราเล่น ฮีโร่ที่สนับสนุน พวกบินได้นะครับให้ให้พวกบินได้ใช้ค่า แค่เงินซื้อน้อยลงอย่างเงี้ยสมมตินะ มันก็จะทำให้การต่อสู้มันง่ายขึ้นเพราะว่ามันสนับสนุนกันเองเนอะระหว่างทั้งเกาะหัวหน้าทัพเราแล้วก็ลูกน้องในทัพเรานะฮะ โอเคประมาณ